สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ออกมาหน้าหาพ่อครับไว้มาขึ้นออยซอยแล้วครับ แต่ว่ารถชีพนี่ อ่า ไอ เขาเอื้นยังล่ะสลักสลักตัวเลี้ยวขาดครับ สลักตัวบังคับเลี้ยวขาดครับ นี่ก็เอาหางเทเลมาส่งเสี่ยเมฆครับ มองจอดหางเพิ่นยังเท่เลยยังโก้ครับเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ้ง <laughs> อึดมองจอดแห้งครับ เบิ่งครับ เสี่ยเมฆก็จัดให้เนี่ยคลิปนี้ก็พาเบิ้งเสี่ยเมฆเกียร์ให้ครับ มาเบิ้งคนป่าเฮ็ดงานครับผม ยันมา สี่สิบเก้าแรงครับ เอามาไถผ่านสามครับใจแท้วะ นะครับ เบิ่งความแรงครับ โดดไปคือกบนะครับผม มันฟรีครับมันฟรีถิ่ม นี่นายจะไถปลูกไหมล่ะครับเนี่ย โอ้โหโห เห็นครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้แล้วครับผม เข้าไปใกล้นี่เพ่งติดลิขสิทธิ์ทันทีครับ สไตล์เพื่อนกับ ใช้หมวกไอ้โม่งสูบยาเซ็นนะครับ เห็นครับ รถไถติดเครื่องเสียงครับ พอเราก็ถอดลูกออกแล้วครับถอด ยืมเทรลเลอร์แล้วไปแก้อ้อยครับ ยืมเทรลเลอร์แล้วไปแก้อ้อยนี่ ครับมองจอดเพิ่นยังโก้นะครับอึดมองจอดแห้ง พอเราก็เอารถอ่าไปไปเถียงครับ คลิปนี้พาเบิ่งเสี่ยเมฆไถผ่านสามครับ ไป นี่ครับ เอ้ยใจแล้ววะ หวาน เสี่ยเมฆจะหายครับโอ้ เบิ่งฟรีครับเบิ่งเบิ่งเพิ่นฟรีทีมครับ เฮ้อ เห็นได้แล้วครับสุดยอดวะ อ๋อ มานะครับจำใบพานเลย โอ้ ได้เลี้ยงหางซอยครับ โอ้โหโหโห โอ้ โอ้โห <laughs> ล้อข้างนึงวิดดินฟรีจันเลยครับ ไปครับ เบิ่งเพิ่นสิไถไปไสฮอดไส ต่ออ้อยก็โอเคอยู่แต่ว่าเพิ่นคือสิไถใหม่เนาะ นะครับพันอ้อยคิดว่าตัวนั้นแหละพันอ้อย ครับไปละ โอ้ ไงปุ๊บ เอา หมวกอีโม่งใบเดียวครับ เป็นสี่สิบเก้าแรงครับผม เป็นเมฆเกียร์ไฮครับ อันนี้ขึ้นถนนทางดำเนี่ยว้าย รถกระบะยังแซงยากครับ <laughs> ไป โอ้ ไม่ยังระบาดเนี่ย ปราบโน่นครับปราบโน่นลงมาถมครับ คลิปนี้ก็บ่ต้องว่าหลายครับเดี๋ยวให้รถบรรยายเองครับ ไปครับ โอ้โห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 ดันเกียร์ให้ครับนี่ แน่นอนนะว่าไปแล้วครับเออ สุดยอดขนาด ไปแล้วครับเกียร์ให้ครับนี่ไปแล้ว เออ เออ นี่ครับถ้าเป็นตัวสามเก้าเฮ็ดแบบนี้ไม่ได้นะครับผม มันสีดับครับเครื่องสามสูบ ตัวนี้ตัวนี้นายเป็นสี่สูบครับ เออ ได้แล้วครับผมเสียเมฆเกียร์ให้ครับ ครับไปละ ปราบโน่นลงมาถมของตำครับ ครับนี่นะครับผมดันเกียร์ให้ด้วยครับเนี่ย รอบเครื่องต่ำๆครับ โอ้ โอ้ ว่านะ อยู่ข้างหน้ามีหอดบังว่างโทรศัพท์ครับ <laughs> หนาพ่วงมาไล่นะครับผม เออเขาทาไป ผู้ใดมาอีกละบัน ไปครับไปละ โอ้ โอ้ แน่นอนเหรอ ผมเบิ่งเสียเมฆดันจังซี่เป็นน้ำมันนี่ยังครับเนี่ย ครับ ความแห้งมีเท่าใดขุดออกมาเบิดครับเสียเมฆ ครับ ไปละ ว่าน่ะว่าน่ะ ว่าน่ะ เฮ้อ <laughs> เดี๋ยวอยากให้ไปเบิ่งตอนแล่นถึงถนนดำครับถนนทางดำเนี่ย <laughs> รถไถแห้งแต่ว่าเตี้ย เออ ขนาดเพิ่นขี่ไก่เพิ่นยังแซวครับ ติดฮอดเชียงเสียงเอา ไปครับ นะครับไถพันสามเกียร์ให้ครับเคยเห็นวะ <laughs> ไปครับโอ้ นี่ครับ ผมว่าสี่เก้าไถพันสามมันจวดจัดกว่ากันครับ ถ้าตัวถ้าตัวสามเก้าสิเฮ็ดแบบนี้บ่ได้นะครับเนี่ยดับครับผมตัวสามเก้าอ่ะ ไปแล้วครับโอ้ โอ้ อืออือ โอ้ นี่ครับ ส่วนมากออกงานได้ย่ำมื้อคืนครับเสียเมฆ เสียเมฆเกียร์ให้ครับ ย่ำมื้อเว้นนี่เสียครับ โอ้โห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  ครับ โอ้โห โอ้ โอ้ ไอ้กุ๊บแม่นแท้มันใส่เทอร์โบครับ ผมว่าจิมันกว่านี้ผมว่า นะครับ เปลี่ยนเพลงครับผม เพ่งแด่นอย่างเดียวครับ ไปครับโอ้ เออ แน่นอนว่ะ เบิ่งครับความแรง หลังจากลงคลิปนี้ไปผมว่ายันมาขายดีแน่นอน นะ <laughs> ครับ ความแห้งแบบ มีประสิทธิภาพครับ รถแห้งคนก็แห้งครับ วันนะวันนะเออ เต็มใบครับ เออ ของยันมานี่รู้สึกว่าไหนมีซีรีส์ตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับ ตัวไฟตา ไฟตาจะเป็นไฮเทคเล็กน้อยครับ อันนี้เป็นตัวเก่าครับผม แต่ไม่รู้ว่ารหัสรุ่น รุ่นหยังครับ นี่ครับ เสียเมียกเป็นเฮ็ดหยังครับเนี่ย ก็คือดันไปจั่งซั้น ก็ดิขุดร่องน้ำบ่ครับเนี่ย หือ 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 คันเร่งแตะเบาๆครับ ผิดแต่ว่ามันฟรีทีมครับเนี่ย อ๋อ โอ้โหโห สุดยอด <laughs> เพื่อนเพื่อน สุดยอดสุดยอด ผ่อนได้พร้อมไหม เบิดแห้งได้ซ้ำนี่ดิเบิดแห้ง
ยังก็
เบิดแห้งได้ซ้ำนี่ว่ะ
โอ้ย
แห้งก็ดีได้ว่ะ
ทำแล้วทำแล้ว
ไปไป
มาเขาคอกแล้ว
มันคำแล้วครับผม เสียเมฆว่ามาเขาคอกแล้วไปครับ นั่น ไปครับ โอ้ นี่ครับเกียร์ให้ด้วยครับเนี่ย โอ้สุดยอดครับ เอาโอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ออกไปหาพ่อแล้วครับเมื่อเราถ่าโดนแล้วบ่นะครับหน้าผมก็อยู่ตรงนี้แล้วครับฝากแฝงไว้นี่ไป เราขึ้นไว้หันครับรถคีบผม อ่าสลักตัวเลี้ยวขาดครับ ได้เบิ้งซอยแล้วกันครับผม พอดีผ่านมาพ่อเอาหางมาขึ้นเสียเมฆอะ ถ้าเบิ้งเสียเมฆดีเซล ไถพันสามครับ อ่าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ